มันเข้านิ่งมากอะความรู้สึกว่าเออยังไม่ทันคืนเลยรถมันอยู่แล้ว ถือว่าใหญ่สุดเท่าที่ Ford เคยนำมาใช้กับ Ranger นะครับ อาจจะมีความรู้สึกว่าจังหวะที่ถ้าเกิดเข้าพอดีพอดีเนี่ยใช่ครับ ง่ายขับง่าย ครับ สวัสดีครับ วันนี้ลุงหนึ่ง Autoinfo Online พามาลองขับเจ้า Ford Ranger MS-RT ที่มีการพัฒนาปรับปรุงกันในเรื่องของรูปโฉมภายนอกใหม่หมดเพื่อให้มันเหมาะสมกับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะดูเป็นสปอร์ตในในในรูปลักษณ์ของพิกอัพมากขึ้น จากเดิมที่มันเป็นตัว Wildtrak เดิมเนี่ยทาง Ford เองจับมันมาแปลงโฉมทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกันชนหน้านะครับชนชนหน้าแบบชิ้นใหญ่เลยทั้งชิ้นแล้วก็ด้านข้างในส่วนที่เป็นแก้มที่ลืมไม่ได้ก็คือเรื่องของช่วงล่างและยางชุดใหม่ที่จะมาใส่ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นยางขนาดล้อและยางขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับ เพื่อให้มันเป็นอะไรที่มันเหมาะสมกับรถที่เป็นแนวสปอร์ตมากขึ้น ยางที่เลือกใช้ก็เป็นยางของ Continental ตัว สองเจ็ดห้า สี่สิบห้า อาร์ ยี่สิบเอ็ด ถือว่าใหญ่สุดเท่าที่ Ford เคยนำมาใช้กับ Ranger นะครับ ในส่วนขององค์ประกอบอื่นๆ ก็จะเป็นเรื่องของระบบโช้คอัพถูกเปลี่ยนให้เป็นเหมาะกับ Street Use มากขึ้น หรือใช้บนถนนมากขึ้นนะครับ แล้วก็แปลกอยู่อย่างหนึ่งก็คือถึงจะเป็นยีราฟแคระเองเนี่ยเขาก็ยังใส่เจ้าบันไดข้างแบบที่มันเปิดอัตโนมัติมาให้นะครับเขาอาจจะดูว่ามันเท่ แต่จริงๆแล้วสำหรับหลายๆคนอาจจะมองรู้สึกว่ามันเตี้ยขนาดนี้แล้วว่าจะเป็นนะครับ แล้วก็ภายในทั้งหมดยังคงความเป็นเขาเรียกว่า Wildtrak อยู่ในหลายๆส่วน แต่เพียงว่าเปลี่ยนจากเส้นสายที่เดิมที่ใช้สีสีโทนสีเทามาเป็นสีที่เป็นด้ายสีน้ำเงินพร้อมกับด้านบนพวงมาลัยมีถูกแบ่งด้วยเส้นสีฟ้านะครับก็ยังส่วนอื่นก็ยังอยู่ครบไม่ว่าจะเป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ ระบบส่งกำลังที่มันเลือกใช้ตามโหมดเป็นเรื่องของการโหมดลุยโหมดเขาเรียกโหมดสมบูรณ์สมบันก็ว่าง่าย ยังมีคงมีอยู่ให้เหมือนกับตัวใน Wildtrak ทุกอย่าง แต่ว่าปรับเปลี่ยนเรื่องของช่วงล่าง แล้วก็ล้อให้มันเหมาะสมกับรถที่เป็นแนวสปอร์ตมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงเราไปลองขับกันนะครับ ว่ามันเป็นยังไงแตกต่างกับตัว Wildtrak เดิมมากน้อยแค่ไหน แล้วก็ใครที่จะเลือกใช้เจ้าตัวนี้และเหมาะสมนะครับ ไปครับ
ครับ โอเค
เบรกอ่า อ่าพอไหลต่อมันเหมือนขึ้นเกียร์ให้ เอาไปเอาแบบสบายๆเนาะ ต่อเนื่องไปเลยหรือเปล่า
ต่อเนื่องเลยครับ เสียงยางเอียดแทบไม่มีเลยเห็นไหม
ใช่ครับ
นี่แหละครับก็ข้อดีของหน้ายางที่กว้างขึ้น
อ่า ยางมันเหลือ เกินหกสิบไปแล้ว
ได้ครับไม่มีปัญหา โอเคต่อได้เลยครับ อ่านี่ชะลอความเร็วครับ โอเคโอเค ครับ ครับ
คือมันไม่ต้องหมุนเยอะ
ครับ
แล้วก็อาการท้ายมันมันไม่ค่อยมี
ครับผม
อาจจะเป็นเพราะว่าเรายังรู้สึกว่า เอ่อ รถ ยังเขาเรียกอะไรยังมันยังไปได้อยู่ ก็เลย
ครับผม
ช่วงซาลอม อาจจะมีความรู้สึกว่าจังหวะที่ถ้าเกิดเข้าพอดีพอดีเนี่ย
เขาก็ smooth
ใช่ครับ ง่ายขับง่าย อ่าห้าสิบกว่า ยังไม่ได้คืนจังหวะ มันเข้านิ่งมากอะความรู้สึกว่าเออยังไม่ทันคืนเลยรถมันอยู่แล้ว อ่าครับหลังจากที่เราได้ไปเปลี่ยนปรับเปลี่ยนอารมณ์กับเจ้า Ford Ranger MS-RT ในครั้งนี้นะก็บอกได้เลยว่า อารมณ์ทุกอย่างที่ยังมีอยู่ในส่วนของตัว Wildtrak ตัว สามจุดศูนย์ วี หก เนี่ย ยังอยู่ในตัวนี้ครบหมดเลย แต่ที่เพิ่มมาก็คือเรื่องของการขับขี่ที่ ออกจะเป็น feeling แบบสปอร์ตมากขึ้นด้วยช่วงล่างแล้วก็ยางขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้ว รับแรงของตัวเครื่องยนต์ สองร้อยห้าสิบ แรงม้าได้อย่างสบายๆ แล้วก็ torque ของมันเนี่ย ที่บอกว่ามีอยู่ทั้งหมด หกร้อย นิวตันเมตรเนี่ยก็ถือว่า อ่ะมัน match กันพอดีเลย แล้วก็ ทำให้มันความรู้สึกว่าเรามีทางเลือกที่มากขึ้น นอกจากที่มันเป็นตัวที่มันเป็นอ่า Wildtrak รถสูงๆ มาเป็นรถที่ มีขนาดความสูง ลงมาก้าวขึ้นได้ง่ายขึ้น ผมยังติดอยู่นิดนึงว่ายังบอกกับทาง Ford เลยว่าไอ้ส่วนที่ อาจจะไม่จำเป็นสำหรับตัวนี้ MS-RT ตัวนี้ก็คือบันไดข้างที่ เป็นไฟฟ้าอัตโนมัตินั่นเอง เพราะว่า ก้าวขึ้นได้เลย ไม่จำเป็นต้องมีบันไดข้างแล้ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ที่เห็นได้ชัดเลยว่าเมื่อใส่ยางตัวนี้ไปแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจังหวะการเปลี่ยนช่องทางหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยความรู้สึกว่ามัน control รถได้ง่ายขึ้น แล้วก็ ควบคุมได้ สบายกว่าตอนที่มันเป็นยางแก้มสูงอย่างที่อยู่ในตัว Wildtrak นะครับ ก็หลายๆจุดเนี่ยที่เปลี่ยนแปลงไปทำให้ราคาของมันเนี่ยถูก up ขึ้นมาจากเดิมที่มีราคาอยู่ประมาณ ล้านสี่ล้านห้า ขึ้นมาถึงถึงล้านเจ็ดแต่ก็สิ่งที่มันแลกกันมาก็คือหน้าตาแบบนี้ หาไม่ได้ในบนท้องถนนแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นค่ายคู่แข่งอื่นๆ ตัวนี้มีหนึ่งเดียว ก็คือ MS-RT สำหรับ Ford Ranger อย่างหนึ่งที่มันไม่ได้ขาดหายไปสำหรับ Ford MS-RT ตัวนี้ก็คือ เรื่องของระบบขับเคลื่อนสี่ล้ออะไรต่างๆเนี่ยยังคงมีอยู่ให้ครบ ไม่ว่าจะเป็นโหมดควบคุมในเรื่องของ ทางเลือกในเรื่องของการขับขี่แบบออฟโรด สี่คูณสี่แบบที่มัน Wildtrak มีอยู่ยังมีอยู่ในนี้ ให้ครบ เพียงแต่ตัวนี้เลือกที่จะใช้แบบขับเคลื่อนสองล้อและสี่ล้อที่มัน สนุกมากขึ้นนะครับ ก็ต้องบอกว่า Ford เลือกของเล่นใหม่ให้กับ คนที่ชอบ จะบอกว่าไงเลยเรียกว่ายีราฟแคระ ก็ก็จะว่าได้ เพราะว่าตัวนี้ก็ถือถือเป็นยีราฟยีราฟแคระแคระตัวหนึ่งที่ หลายหลายคนจับตามองในช่วงงาน Motor Expo ที่ผ่านมา แล้วตอนนี้เราได้ลองขับกันไปแล้วนะครับ รอบหน้าลุงหนึ่งจะพาไปขับรถรุ่นไหน เดี๋ยวติดตามกันเลยนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Autoinfo Online ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ